อัจฉริยะรู้แล้วใครทำร้ายแตงโม มีคนสำนึกผิดจันนี้มีภารกิจสำคัญ เป็นของขวัญให้กับแตงโมนิดาและคนไทยทั้งประเทศ ยังคงเดินหน้าเคลื่อนไหวทวงความเป็นธรรมให้กับแตงโมนิดา สำหรับนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ที่ล่าสุดได้เข้ายื่นเรื่องต่อ DSI เพื่อให้รับคดีแตงโมเป็นคดีพิเศษ โดยเฉพาะยิ่งเข้าใกล้วันฌาปนกิจ แต่คดีของแตงโมก็ยังคงอยู่ในความสนใจของประชาชน แถมล่าสุด Facebook ของแตงโมก็ยังมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้น เป็นภาพปริศนาลงในสตอรี่ Facebook กับโพสต์ล่าสุดที่ระบุเอาไว้ว่า เรายังไม่ไปไหน เรายังรอความจริงจากปากทั้ง 5 คน แต่ถ้ายังไม่พูดความจริง เราจะเปิดเผยให้ทุกคนได้รับรู้พร้อมกัน ว่าเกิดอะไรขึ้นบนเรือ ลบข้อมูลมือถือแล้ว อย่าคิดว่ากู้คืนไม่ได้และล่าสุดอัจฉริยะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวโดยได้แจ้งผู้สื่อข่าวว่า ในวันจันทร์ที่ 23 พฤษภาคมนี้ ชมรมได้เรียกประชุมทีมงานทั้งหมด หลังพบข้อมูลสำคัญที่เกิดขึ้นบนเรือทั้งหมด และจะมีภารกิจสำคัญด่วนในคดีแตงโมนิดา นอกจากนี้จะเดินทางไปที่สภา พร้อมกับหมอพรทิพย์ ในฐานะอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม เพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับแตงโมนิดาส่วนในวันอังคารที่ 24 พฤษภาคม เวลา 10 นาฬิกาจะเดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้กำกับการสภ.เมืองนนทบุรี ในข้อหาแจ้งความเท็จ และนำพยานไปสอบที่ DSI อีก 2 ปาก โดยนายอัจฉริยะให้ข้อมูลว่า มีพลเมืองดีที่สำนึกผิด นำข้อมูลหลักฐานมามอบให้หมดแล้ว และรู้แล้วว่าใครทำร้ายแตงโมนิดา ซึ่งยืนยันแล้วว่าเป็นการฆาตกรรม ถือว่าเป็นของขวัญให้กับแตงโมก่อนวันเผา และเป็นการทวงความเป็นธรรมให้กับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ